พูดถึงผู้รักษาประตู
เราต้องรู้จักตำนานกันด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่ชมค่ะ
ก็
เอาละค่ะ ก็แน่นอนค่ะ พูดถึงเรื่องของผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมใน เอฟ เอ คัพนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีใครบ้าง
ก็หลายคนอาจจะพูดถึงผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ชุดแชมป์ปี หนึ่งเก้าห้าหก ครับ เบิร์ตคลาวมันหรือว่าเดฟบีแซนที่เป็นนี่คนนี้ฮะไม่อยากดูเลยครับ เพราะว่าชนะลิเวอร์พูลปี หนึ่งเก้าแปดแปด
<laughs>
แต่คนที่ดีที่สุดนะครับ สิบเอ็ด ดาราของ เอฟ เอ คัพตลอด กาลคนนี้ครับ
I think won it four times.
เดวิดซีแม
That was Seaman.
น
The early
เพราะอะไรเรา
ต้อง
patches of memory probably when I
ต้องไปดูกันอ่า
ใช่เป็นตำนานของอาร์เซนอล
was about an eight-year-old boy, and um, you know, I never forget it.
แล้วก็การแข่งขันเอฟ เอคัพ นะ คะ
I got the Leeds scarf on and everything.
อ่า
I was always in the Leeds fan.
ประวัติศาสตร์ของเดวิดซีแมนกับเอฟ เอ คัพเนี่ย เกิดขึ้นปี
And then
หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสามในนัดชิงชนะเลิศนัดรีเพลย์ค่ะ
we got beat one nil.
อาร์เซนอล เนี่ยชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์
Incredible save, you know, it just,
สอง หนึ่ง
I was like jumping up and
ครับ
เป็นแชมป์ เอฟ เอคัพในรอบ
shouting it was in, it was in.
สิบ สี่ปีของเดอะกันเนอร์เลย
You know, I just remember that.
อืม แล้วก็หลังจากที่อาร์แซน เวนเกอร์มาคุมทีมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย อันนี้ฮะลูกนี้ฮะ
อืม โอ้โห
อ่า นี่ที่อาร์เซนอล
Andy Lineker last minute of extra time.
ชิงกับเชฟฟิลด์เวนส์ เดย์นะครับ
ค่ะ
But the big consolation was to win the F A Cup.
ชุด พวกโทนี่อดัมนี่ซีแมน เนี่ยฮะ
You know, I'd never done it before.
สตีฟโบ อะไรพวกนั้นนะฮะเขายังอยู่กันนะเจมส์
Now I've got a chance of going up the stairs at Wembley, you know, the old Wembley.
เบิร์นลีดิกสัน
I was just so excited.
หน้ายังอ่อนอยู่เลยนะฮะ
ยังละอ่อนอยู่เลยนะ
ก็ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เวนเกอร์มาคุมนะครับ สองปีต่อมาอาร์เซนอลเป็น double แชมป์นะครับ นี่ครับ โอ้โห มาร์คโอเวอร์มา
It was
โอ
นี่ก็
massive,
้ ย
ชูถ้วยกับโทนี่อ
you know, because Seaman,
ดัมส์นะครับ
ใช่
you know, he was like, yeah, join the club, David, and all that sort of thing, you know.
อ่า แต่สิ่ง ที่ผิดหวังของซี แมนคือปี
So it, it was it was a massive, massive
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดก็ได้อีก นะฮะ หนึ่งเก้าเก้าแปด
for Arsenal.
ก็ได้อีกนะฮะ แต่ว่าปีนี้ผิดหวังเพราะเจอไมเคิลโอเว่น คือวันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยลิเวอร์พูลเล่นสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยฮะ แต่มีทีเด็ดจากไมเคิลโอเว่น
เออใช่
อ่า ต่อมาก็ชิงกับเชลซี นี่
เชลซีใช่
จังหวะสำคัญสำคัญนี่นี่คือการป้องกันลูกยากๆของซีแมนเนี่ย
เขาลุงหนวดนี่สุดยอดจริงนะสมัยนั้นเรียกลุงหนวดเลยนะ
หนวด <laughs> ทำให้อาร์เซนอลชนะเชลซี สองศูนย์ เป็น เอฟ เอ คัพสมัยที่สาม
อืมของเดวิดซีแมนนะคะ
นะฮะ อ่า นี่
แล้วก็เนี่ยลูก เซฟ
It was about one thousand consecutive games.
ที่ยอดเยี่ยม ในประวัติศาสตร์ของ
It was semi-final.
เอฟ เอ คัพนะคะ
ตีลังกายิง
ดูสิ
It was thirty-nine
ไม่เข้าอ่ะนะฮะ
โอ้โห มันจะเข้าอยู่แล้ว
October.
โอ้ โหมันเหยียดปลายมือไปปัดออก
I think a lot of tears.
ดูครับ
But, you know,
นี่
โอ
you showed you
โอ้โหนี่นี่ไม่ใช่ปัดอย่างเดียวนะ
้ยสุดยอด
เอามือเกี่ยวเข้ามาอีก
no matter how
ฮะเจอเชฟ
like you or Smutsy, like jumping up, you you know, making
ฟิลด์ยูไนเต็ด เขาบอกว่า เกมนั้นเป็นนัดที่
save.
หนึ่งพัน นี่แหละลงสนามในวัย สามสิบเก้า ปี โอ้โห
สุดยอด
ที่แม่ลุง เบิร์กฮะ
It was a special day, mainly for
แล้วก็ชิงจะเลิก กับเซาท์แฮมป์ตันก็เหมือนกับโบนัสนะครับ
it is the team of the millennium.
อ่า
It was tight. We didn't play the best football that we'd ever played.
เล่นไม่ดีนะ ฮะแต่ว่าซีแมน เซฟ
I remember having a really awkward save,
อยู่บ่อยๆ ก็ เลยทำให้
but football, it's, it's all about winning.
อาร์เซนอลไม่ แพ้ฮะ
อืม
ไม่แพ้แล้วก็เฉือนชนะ หนึ่งศูนย์
ค่ะ
นี่โรแบร์พิแลสนะครับ
พีแลส
เป็น เอฟ เอ คัพ เอฟ เอ คัพสมัยที่เก้าของอาร์เซนอล และเป็น เอฟ เอ คัพสมัยที่สี่ของเขาคนนี้ ใน ฐานะผู้รักษาประตู
And I've got the F A Cup in my
ซึ่งเป็นกัปตัน ทีม
สุดยอด
arms and I've got the captain's scarf.
คนที่สองใน ประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสี่สิบปีครับ
You don't get much better than that.
นอกจากเทสดิกสันแล้วก็ซีแมน อ่า ก็สมควรได้นะ ถ้าดูจาก
แฟนๆ The Gunners คง
อืม
นะ คิดถึงนะ เดวิดซีแมน
ครับ
เอาล่ะ แล้วก็พูดถึงเจาะสนาม แอดมินไนท์ฝากมาโปร
คืนนี้